สวัสดีครับผมทูชนานันท์ ป้อมบุบผานะครับกองหน้าสโมสร suphanburi FC ครับ ในวันเสาร์นี้ครับก็ จะมีกิจกรรมชนานันท์ฟุตบอลคลินิกครั้งที่ 3 นะครับเปิดคลินิกสอนทักษะฟุตบอลให้กับน้องๆนะครับจัดวันเสาร์ที่ 26 นี้ครับที่สนามทูซ็อกเกอร์ครับใน หมู่บ้านยิ่งรวย อยากจะเหมือนแบบแบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันทักษะการเรียนรู้ให้กับน้องๆครับจากนักฟุตบอลที่เป็นมืออาชีพจริงๆครับในแต่ละตำแหน่งแบบว่าในการเล่นในทริคต่างๆที่แบบเด็กน้องๆเยาวชนที่แบบยังไม่ได้เคยเรียนรู้อย่างเงี้ยก็จะได้เรียนรู้ครับ ครับสำหรับน้องที่สนใจที่จะสมัคร เรียนฟุตบอลทักษะฟุตบอลนี้นะครับก็ไปสมัครได้ที่สนามฟุตบอลทูซ็อกเกอร์ในหมู่บ้านยิ่งรวยนะครับก็จะรับในจำนวนจำกัดครับประมาณ 200 คนนะเพราะว่ามันจะมีของที่ระลึกแจกให้ครับเป็นเหรียญอะไรเงี้ยครับที่ระลึกแจกให้น้องๆด้วยก็ น้องๆที่สนใจก็ เรียนเชิญให้มาสมัครได้ที่สนามฟุตบอลทูซ็อกเกอร์เลยครับ ก็กิจกรรมครั้งนี้ครับก็ได้รับเกียรติจาก คุณช็อปวราวุฒิศิลปอาชาครับประธานสโมสรฟุตบอล suphanburi FC ได้ไปเปิดงาน ชนานันท์คลินิกครั้งที่ 3 นี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณช็อปมากๆแล้วก็ขอบคุณสโมสร suphanburi FC ครับ